บายดีนอทุกคนมันนี่มาอยู่กับสองไอแลนที่แกสารวัดอีกแล้วนอทุกคนนะเย้ <c oughs> มื้อนีเฮามีเ <c oughs> มนอสซม่าอีกแล้วนอทุกคนเฮาสิมาลองกินนี่กินมาร์คสลิงปิงกันะลิงปิงกันนอทุกคนนะบอกพี่บอกถึงนอสลิงปิงนอทุกคนกูดได้เคยกินกับคอมเมนต์มาบอกกันในเดนทุกคนว่า เรารับความสงบนสิจามไรอันนี้ห้างะซลองกินขางแดดมันนี้ก็เป็นวันยุดอยู่ในหอ้องอาชีมีเสี่ยงรถแรนผ่านอีย่างนิดหนึ่งน่ทุกคนเดี๋ยวเฮามาลองกินกันเลยเนาะทุกคนมันนี้ก็เห็ดแจ่ปวปนแจ่วปนนะทุกคนพาไวเรียบร้อยตันปิงปิงเวลากินกับแจ่วปนมันก็นสิสบายเนะาะเอาป่ะ <laughs> lạy lại, lại rồi. lạy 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 ตอนนี้ก็เป็นเวลา4โมงแล้วคนเมื่อนะน,น,นี้บอกเลยรับรองว่าแดนเขาห้องน้ำน้ำหวานานี่คนใดที่เคยกินตะลิงปิ้งสีหัวมันเปรี้ยวสัมเนโะเสะ เปีเยวแสบอยู่ทุกคนยังไพวพ่วงนาหักดิ ลองเอาเอามีดใหญ่ๆเนยาะทุกคนลองเอามีดใหญ่ๆดูนะสองคนผิกติดปะอืม

ท่าถ้างพามกัสิตีดกักบผนะีปนเนาะเพื่อนกินงานะ่ายเนี่ยสุดยอดก็ได้เคยกินสิวัว มันสุ่มระดับใดทั้งแบบทั้งพิ้นและะ้วก็แสีมัทุกคน và chỉ đến gien chieng, luộc chieng, như tụi ừ. con. Ừ. kim bơ chim tụi อยากหัวมี่มาเนี่ยสิสิเปียวคนนี้เองเนาะทุกคนบอกมาได้เดี๋ยวสิไปหามากิน เสร็บทุกคน บอกเลยว่าวิ่งเขาห้องน้ำน้ำประทันเลยงานนี้ส้นที่เป็นขาดเออพูดจริงๆริงขออื่นมาตะลิงปิ้งนะมาตะลิงปิ้งกินตะลิงปิ้งเหมือนเป็นกำกำเหมือนเป็นจาน โอ้พระเจ้ายอดมันยอดมากใครที่หัจัจมากที่มันเปียวกคนนี้บอกมาในนั้นทุกคนอยากลองกินเปียวกคนตะลิงปิงมีอย่างอีกชิคกีหลูกใหญ่เลย Các bạn nhớ đăng kí cho kênh Để không bỏ lỡ những video hấp สุดยอดเลยน่าทุกคนตอนนี้หลังจากที่กินตะลิงปิง้งเส็จชับเรียบร้อยเลยนะ่ทุกคนคือสิบอกอ่ะ้าผู้ได้หัวมีมังแงทีเปียวก,กับตะลิงปิ้งเองก็บอกมาในนีนทุกคนโลกข้ามากินเบอร์เต สำหรับมือนี้คิดว่าส z o ละแห้งกินต,นตน้นคำสำต้น4โมงน้องน่าทาบึงมแรงซีวิงเขาของน้ำท่านลูกบอลกบ <c oughs> ถา้าผู้ใดหูวจักหมาย่งเปียกคนนี้ก็บอกมาเดินทุกคนเดียวสิไปหามากินเบึงสำหรับมือนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่าน,นี้เลยเดินทุกคนถ้าผู้ใดมาคลิปนี๊ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้เลยเดินทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนําเดินคนสำหรับคนที่เขามาบึงใหม่ก็พอฝากส่งไอแดนที่แดนสลรวันไว้ในอ,อ้อมอกออมใจคนดูหลายๆคนหนเด้อสำหรับวันนี้ก็ไปแนละ้วบาย